ทุกอย่างที่พี่เกดวางไว้คำพูดอะไรต่างๆ คิดมาจากบ้านไหม
คิดมาจากบ้าน คือตอนที่เราจะเข้าในห้อง elimination room หรือว่าห้องเชือดที่เกดเลือกเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะพอเดาได้แล้วแหละว่าใครจะส่ง mentor คนไหนจะส่งใคร เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วแหละว่าเราต้องอยากจะเล่นใหญ่ เราจะทำอะไร พอออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วแหละว่าจะพูดอะไร เอออะไรเงี้ย
อืมเป็นการวางแผนไปหมดแล้ว
จะคิดมาเลย วางแผนหมดเลยค่ะ เป็นการทำการบ้าน ใช่ เพราะว่าเราก็ไม่เก่งภาษาไทยไง เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราก็ต้องคิด เกดรู้ว่าเกดอยากจะพูดอะไร แต่ขอคำคมหรือคำแบบว่า
อ
short and sweet straight to the point ก็เลยจะถามว่าอ่ะเนี่ย
ื ม
ถ้าเกดอยากสื่อความรู้สึกเนี่ยเกดต้องพูดยังไง
ให้มันคม
ใช่ เกดกับ creative ของเกดก็จะคุยกัน
เลิศมาก
ใช่ แล้วก็ creative คนนี้เนี่ยก็ทำกับเกดมาทุกซีซั่น
อืมเลยทำให้เป็นเจ้าแม่มีม
เก ดจะไม่ ใช่
จนถึงทุกวันนี้
ก็นั่นแหละซึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มาเป็นมีมนะ แต่เราแค่อยากจะแบบว่า คือตอนที่เกดอยู่ The Face เนี่ย วิธีการเล่นเกมเนี่ย เกดจะเล่น คือเกดพูดอะไรเนี่ย เกดจะพูดใน เกดจะนึกถึงว่าคนอยากจะได้ยินเกดพูดอะไร
อื ม
เกดอะคือวันที่เต้เขาบอกเกดว่า อยากจะให้เกดเป็น Naomi Campbell of Thailand อะเกดก็เลยตัดสินใจวันนั้นว่าเกดจะเป็น mentor ที่ทุกคนรักที่จะเกลียด
อืม
yeah
วางเป้าหมายไว้เป็นแบบนั้นเลย
ใช่
เลิศมาก
แล้วก็ทำถึงด้วย
ทำถึงมากและมี